ถ้าทุกคนสอบการหาเงินไาอยู่ไปถ้าทุกคนหมักในการหาเงินหรือว่าวิธีการหาเงินเนาะเนื้อหาการลุงขึ้นการเงินในโลกแห่งอนาคตเนาะทุกคนติดต่ำส่องดีเีนำตัวหนึ่งไปเลยนะทุกคนเนาะอ่ะมื่อนี้เนาะปะสิบาเอิ้นว่ามาเทรดเนาะในส่วนของอาสองกลับเนาะในส่วนของ BTC แล้ลก็อ่ะ อีทีเฮดเนาะหรือว่าบิตคอยกับอีเทียมเนาะทุกคนเนาะอ่มาเบิ่งกันเนาะเดี๋ยวเอาฮอดออกมาหนึ่งเนาะอ่ะบ่ลายนะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวเขาจะมาทํากําไรกันเบิ่งเนาะสิเป็นจังได๋เนาะทุกคนเนาะอ่าสําหรับมื้อนี้เนาะสําหรับวิธีการเทรดเนาะนําจะเทรดอยู่2กราฟด้วยกันเนาะแต่ว่าอินดิเคเตอร์ที่เราจะใช้นี่จะมีในส่วนของ RSI เนาะที่ประมวลผลแบบเรียลไทม์เนาะแล้วก็ m a c d เนาะทุกคนเนาะ อ่ะซึ่งว่าสองกราฟนี่ซึ่งนับจะใส่เนาะอ่ะเดี๋ยวเขามาเบิ่งกันมากราฟอันใดสิงามโอเคเนาะทุกคนเนาะอ่ะอ่ะบทันเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนับจะมาเบิ่งนเนาะว่าโอเคเนาะอ่ะหอบแรกนี่ไปก็สิบหกจุดสองหกเนาะอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันกราฟตัวใดสิงามเนาะกราฟค่อนข้างว่านี่คือกันเนาะทุกคนเนาะสาอินดิเคเตอร์ที่ใค์ก็คือ RSI นะทุกคนนับ สังเกตเนาะปัจจุบันนีกนการ RSI นี่จะระบุเนาะซึ่งว่า SMA 5กับ SMA 10นี่ตัวนี้เนาะจะประมวลผลซาเนาะจะประมวลผลซาเหตให้การประมวลผลในตลาดหรือว่าเอิ้์นว่ายังบร,ริหารได้ตอบโจทย์เท่าที่ควรนะทุกคนเนาะอันเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันเนาะโอเคเนาะปัจจุบันนีกนการเอิ้์นว่ามีการซีขึ้นเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเาจะมาเบิ่งกันอีทีเคียมเนาะโอเคนะทุกคนเนาะอ่ะ ออเดอร์นี้เนาะโอเคเนาะโอเคขายเลยเนาะทุกคนเนาะนำขายของมึงได้เนาะสังเกตเนาะสังเกตมีกั่นซีแต่ว่ายังโบแข็งแหงเนาะทุกคนเนาะนำเลือกขายเลยเนาะทุกคนเนาะสังเกตเนาะในส่วนของออเดอร์ที่เข้าเนาะเปิดออเดอร์นี้จะเป็นของอีทีเรียมเนาะทุกคนเนาะสังเกตเนาะในส่วนของตัวนี้เนาะสังเกตเนาะเาเทียบซีบิตคอยเนาะบิตคอยกายังอยู่ในโซนที่ต่ำเนาะต่ำเนาะ พราะราคาบิตคอยนั้นมีผลต่อราคาของอีเทเรียมเด้อเนาะเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะอ่ะไม่นี่นี่เนาะเพราะว่าสังเกตเนาะอ่ะตลาดค่อนข้างวันนี้เนาะสังเกตเนาะไอซ์ไอ SI ตัวนี้เนาะทุกคนเนาะอ่ะวินไปหนึ่งออเดอร์เรนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งออเดอร์ต่อไปกันเนาะทุกคนเนาะเราจะมาเบิ่งออเดอร์ต่อไปกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะเบิ่งบิตคอยก่อนเนาะถ้าหากบิตคอยโอเคนาก็สิเทรดบบิตคอยเนาะ อืมเนาะโอเคเนาะอ่ะหอบนี้นจัดบนะิตคอยเนาะโอเคขาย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 จัดบิตคอยนี่ต้องขายแล้วนะเนาะทุกคนเนาะหอบนี้ขายของบนะิตคอยเนาะสังเกตเนาะตลาดนี้ต่ำเนาะต่ำโซนในโซนของที่เป็นแนวต้านเนาะสังเกตเนาะสังเกต RSI เนาะต่ำเนาะเส้นอ่าเส้นตัวนี้เนาะต่ำเส้น ห้าสิบเนาะต่ำเส้นห้าสิบเนาะอืมต่ำเส้นห้าสิบเนาะแล้วก็สังเกตเนาะโซนในส่วนของที่เป็นแนวต้านชัดเจนเนาะออเดอร์นี่จัดเป็นออเดอร์ที่ว่ามั่นใจลายเนาะทุกคนเนาะอ่าออเดอร์นี้เทรดบิตคอยกันเนาะทุกคนเนาะอ่ากำไรเนาะกำไรแล้วเนาะทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวเราจะมาเบิรงกันเนาะเราจะมาเบิรงกันเนาะมาเบิรงมาเบิรงในส่วนของอีตาเรียมเนาะทุกคนเนาะ ออเดอร์นี่โอเคเนาะอีธเรียมต่ำเนาะนำสีจัดอีธเรียมเด้อเนาะไปสองร้อยก่สิบสองลเลยเนาะโอเคจัดอีธเรียมเลยเนาะทุกคนเนาะจัดอีธเรียมเลยเนาะอ่าออเดอร์นี้ต่ำเนาะอีธเรียมต่ำเนาะแล้วก็โซนตัวนี้ต่ำเส้นอ่าเจ็ดสิบเนาะไอซไซต์ต่ำเส้นเจ็ดสิบเนาะสังเกตนะ เอ็มเอซก็มีการแนวโน้มสิตัดละต่ำเนาะอันนี้จัดเป็นออเดอร์ที่มั่นใจเนาะคือการเทรดเนาะทุกคนเนะาะเฮาจะเป็นต้องอาเทรดกราฟเดียวเนาะคันกราฟหนึ่งโ,โอเคเฮาก็เทรดกราฟหนึ่งเนาะสังเกตมันต่ำเดอ้อนะเนาะพอบิตคอยน์มันบ่ต่ำเนาะนำเลยบ่เทรดบิตคอยเนาะนำเลยปรเทรดอีตาเลียมต่อเนาะสวยเนาะอันนี้ก็จะเป็นหนะึ order ่งออเดอร์อีกเนาะหนึ่งออเดอร์อีกเนาะอ่าที่ว่าเฮาสร้างผลกำไรได้ไหลายเนาะทุกคนเนาะอ่าเฮาจะมาเบิรงเนาะ คันว่ากราบแต่รายงามแล้ก็ชิเทกีกราฟตัวนั้นเนาะอ่าบิตคอยนี่ค่อนข้างว่าน,นิ่งเนาะแต่บิตคอยก็มีแนวโน้มที่ต่ำอยู่เนาะอ่าบิตคอยมีแนวโน้มที่ต่ำอยู่เนาะโอเคจัดบิตคอยอ๋อบิตคอยทะลุแล้วเนาะโอเคอีธิเรียมแล้วกันอ่ะขายอีกรอบนึงอีธิเรียมเนาะจัดขายอีกหอบนึงอ่ะอีธิเรียมจัดขายอีกหนึ่งรอบแล้วทุกคนเนาะสังเกตเนาะ เพราะว่าสังเกตตอนนี้เนาะเส้นมีการหักหุมลงเนาะแล้วกเบบึงรงยเงยยาวเนาะบึงรงเงยาวของตัวกราฟเนาะมีการซ้นเนาะซนในส่วนของที่เป็นฐานของแนวต้านแนวต้านค่อนข้างวันใหญ่เลยแหละเนาะในอีทีเรียเนาะทุกคนเนาะอ่าออเดอร์นี้จังหวะอ่าเห็นบ่ทุกคนงามายเนาะทุกคนเนาะอ่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งออเดอร์เนาะทุกคนเนาะที่ว่าสำหรับออเดอร์ของอีทีเลียเนาะทุกคนเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันเนาะอ่ะอันนี้เป็นออเดอร์ของอีตาเลียนะทุกคนเนาะอ่ะอเอ,ะอ,ะอเดอร์นี้มาเข้าอ่ะเบิ่งบิตคอยเนาะถ้าบิตคอยงามก็จะจัดบิตคอยเลยเนาะทุกคนเนาะบิตคอยกำลังเป็นเทรนเนาะโอเคทุกคนอ่ะขายของ,งออบึรงเนาะเนาะว่าันเนาะนำมาขายเนาะออเดอร์นี้เนะานะาว่าหันเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าตลาดสังเกตเนาะ โตในส่วนของ RSI นี่มั่นใจเลยแหละว่าปิดขายเนาะทะลุเส้น5 0เนาะแล้วก็โต R MACD ตัวนี้ก็ทะลุเนาะทะลุลงมาเนาะทุกคนเนาะอ่ะอันนี้เนาะแต่ว่าบริเ้ณเขานะทุกคนนะขั้นเข้ากับปิดงามๆด้วยแหละเนาะปิดขายงามๆเลยเนาะสำหรับในส่วนของที่เป็นในส่วนของอ่าตัวนี้เนาะเกือบเนาะอ่ะมาเบิ่งณอิทิเรียมต่อเนาะบิเวณอิทิเรียมต่อน นำสิของอีทเทียมเด้อเนาะสำหรับในออเดอร์นี้เนาะเรามาเบิรงกันเนะทุกคนเนาะมาเบิรงกันเบิรงเนาะอีทเทียมนี่เป็นสี400นะ่รนะ้อยเนาะสี่ร้อยเจ็ดสิบจีเนาะโอเคเนะาะอ่ะอีเทียมนี่ต่ำแล้วทุกคนเนะาะโอเคเซลยวลงครับหนึ่งเซลยวลงเลยเนาะสังเกตเนาะต่ำเส้นตัวนี้แล้วก็ยังอยู่ในโซนที่เป็นโซนขายชัดเจนเนาะทุกคนเนาะอีทเทียมเนะาะอ่ะสังเกตในส่วนของตัวนี้เนาะ ต่ำเส้น RSI ตัวนี้จะซีลงหนอกงอกลงชัดเจนเลยนะทุกคนเนาะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีหลายนะทุกคนเนาะอ่าสังเกตเด้อเนอก MACD กัดอยู่ในเทรนด์ขาลงชัดเจนนะประกอบกับจังหวะเทรนด์ที่ว่าขึ้นไปวลาไปต่ําอีกเนาะกาดมั่นใจเลยเนาะจัดไปในออเดอร์ออเดอร์นี้เนาะ4 7 4นะทุกคนเนาะกัดเป็นหนึ่งอีกออเดอร์หนึ่งเนาะโอเคสวยหลายเนาะทุกคนเนาะอ่า อันนี้เป็นอีกหนึ่งออเดอร์เนาะอ่าอันนี้สเตทเมนต์การเช็คอีทเทเรียมเนาะอ่าอันนี้สเตทเมนต์การเช็คบิตคอยน์บิตคอยน์ถฮะก็จะไปออเดอร์เดียวเนาะอ่าเนาะอ,นนะอนน่ะเดี๋ยวจะมาเบิ่งอ่าเช็คเดี๋ยวกลับขอเทรดบิตคอยน์มันตลาดบโบกนงามบกน้ำคาวแบบโบกน้ำแบบทุกคนนแนะนำก็เลยว่าเลือกอีทเทเรียมอีทเทเรียมมันตลาดค่อนข้างว่าโอเคทุกคนบายอีทยเทเรียมบายอีกหนึ่งหอ่อเนาะจัดอีเทเรียมอีกหนึ่งหอ่อดูเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนะทุกคนเนาะมาเบิ่งกันเออเราเบิ่งกันเนาะขออีตาเลียมตลาดค่อนข้างงามเนาะตลาดก็ตลาดค่อนข้างนิ่งแล้วบว์ค่อนข้างวัดสวิงอีหยังต่างๆเนาะทุกคนเนาะสำหรับอีตาเลียมเด้อเนาะน้ำจิ้งห้คะแนนในการเทรดอีตาเลียมค่อนข้างงามหลายเนาะทุกคนเนาะอาสังเกตเนาะอ่าตัวนี้มันตัดสี่ขึ้นนิดนึงก็ได้แหละอีตาเลียมตลาดค่อนข้างมันนิ่งเนาะทุกคนเนาะอันนี้คือสเตทเมนต์การเทรดของอีตาเลียมทุกคนเนาะอ่า ไลายบิตคอยมน,นีัวบ่ทันได้งามหรอกบิตคอยนี่อ่าโอเคตอนนี้เข้าบิตคอยได้อยู่เนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเข้าบิตคอยกันนะทุกคนเนาะบิตคอยไปสามร้อยสิบสามแล้วโอเคทุกคนอ่ะขายแจบไปขายหนวอรเดอร์เลยนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวมาเบิรงกันเนาะ,ะเดี๋ยวมาเบิรงกันเนาะทุกคนเนาะอ๋อทะลุเลยเนาะทะลุเลยบนะิตคอยเนาะทะลุไปเลยเนาะเอ่อทะลุไปเลยเนาะบิตคอยเนาะอ่ะบุปเปี้ยงเนาะทุกคนเนาะอ่ะบุปเปี้ยงเนาะมันเสียไปกับบุปเปี้ยงเนาะทุกคนเนาะอ่ะมาเบิรงเน,ะนาะเราจะมินิจัดเทรดอิตาเลียมตอนนะ่อเนาะบิตคอยรู้สึกว่ตาตลาดมันก่อนเข้าวมาผวนเนาะสำหรับควนชิวับอกเกง่ง เทียแท้ๆนี่กับอีตาเลี่ยมคือเป็นกราฟที่ว่าตอบโจทย์หลายนะทุกคนเนาะโอเคไหมนี่เอาต้นทืนไว้เนาอต้นถืนไว้เลยเนาะโอเคทุกคนอ่ะใบคำนึงใบเลยเนาะสังเกตเนาะมันมาโซนเนาะใบหนึ่งหอกเนาะสำหรับในส่วนของกราฟอีตาเลี่ยมนาคันเฮาเบิงในมุมกราฟดีๆเนาะทุกคนเนาะ กราฟอีติเรียมนี่จะเทรดยังไเนาะเพราะว่าหนึ่งเนาะตลาดค่อนข้างว่านิ่งแล้วก็งามเนาะตลาดจะบวกนข้างว่าอ่าเอิ้นว่าวันไดเนาะทุกคนเนาะอ่าสังเกตในส่วนของ RSI ตัวนี้จะประมวลผลได้เร็วทามเนาะกับ MACD ตัวนี้จะระบุว่าตลาดได้ชัดเจนเลยเนาะทุกคนเนาะสวยบักอ่าเห็นบ่เนาะในส่วนของเทียนเนาะทุกคนเนาะอ่าอันนี้ก็จะเป็นสเตทเมนต์การเทรดในส่วนของอีเทเรียมนะทุกคนเนาะ อ่าเห็นก็เป็นสเตตเมนต์การเชิ่อมในส่วนของอิตาลีเนาะสำหรับผู้ใดเนาะที่อยากอยากเห็นหูเนาะในส่วนของการลงทุนหรือคริปโตเคอเรนซีเนาะในส่วนของการลงทุนเนาะการหาเงินในยกแห่งอนาคตเนาะฝากติดตามสองของดีกิน้ำนนหนึ่งไว้เลยนะทุกคนเนาะอ่ากดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นำไปเด้อเนาะนำจ้างเต็มงานนี้เป็นต้นไปเนาะสัญญาเลยเนาะกับทุกคนเลยว่าสี่หาคลิปหายยังมาลงเนาะเป็นความหู้เนาะ บอกว่าจะเป็นอ่าหลายอย่างเนาะเปียวจะเป็นไลฟ์สไตล์การเทรดความฮือเรื่องการลงทุนแล้วการหาเงินหาคำนะ้ำเนาะในโลกแห่งอนาคตเอามาลงสองนี้ให้ทุกคนได้ศึกษาเห็นไปน้ำกันเนาะทุกคนเนาะสองของดีกัน้ำโน่นหนึ่งเนาะจะเป็นสองแร่งการให้เนาะหลังจากน้ามีงบมีห่างเนาะจะแจกจะให้เนาะผ่านสองของดีกีน้ำโน่นหนึ่งนี้เลยเนาะทุกคนเนาะสำหรับเนื้อหาการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงเนาะอ่าโปรดศึกษาอ่าการลงทุนเนาะอ่า ให้ด <ersch> ีเนาะก่อนเพราะว่าการลงทุนนี่ย like <ral> ังมีอ <variety> ย oh oh nice the so ่าเสื่อมใจภายในการลงทุนเนาะสำหรับน้ำเนาะน้ำว่ามันเป็นสิ่งที่รีหลายเนาะสำหรับครับเนาะถ้าหากว่าที่ผ่านมาเขาเทรดบิตคอยเขามีเลือกแต่บิตคอยเนาะเขาเทรดบิตคอยอย่างเดียวตลาดบงงามเขาก็เทรดตลาดบงงามเขากดบิตสุดลังสุดท้ายเนาะเขาเขาเสียเงินอย่างเดียวเพราะว่างามบงงามเขาก็เทรดเนาะอันนี้คือตลาดบิตคอยมันบงงามเขาก็ไปเทรดอยู่อากัปอีติเลียมอะไรต่างๆเนาะ พราะอย่างการเทรดมันบริมีไท่ระเบิดจะต้องเทรดยางเนาะรากานำการหมักเนาะหมักในส่วนของ B S ก็คือน้ำเสียว่าหลายๆกราฟจะเข้ามาเลยเลยนะเพราะว่าสังเกตมีคอมมนต์ั่นเนาะราการถแมปเอียงต่างๆในส่วนของ B S K ก็คือว่าดีหลายเนาะแล้วก็ไปตามรถแมปเนาะตามกระมองว่าเว็บที่มีการพัฒนาคือเว็บที่ว่าโอเคเลยเนาะที่มันตอบโจทย์เนาะแล้วก็สำหรับการเทรดมันบริมการเดาเนาะมันบรการเอียงต่างๆมันคือ เป็นการวิเคราะห์เนาะโดยใส่ในส่วนของแนวโน้มตลาดมาอดีตประวัติตราีิผ่านมาเนาะ MACD เนาะ RSI ส่วนประมวลผลในตลาดถี่ระยะสั้นเนาะแน่นอนเนาะถ้าเข้าเทรดตลาดในระยะสั้นถ้าเฮาบมีมื่องมือเหล่านี้สวยในการประเมินประมวลผลตลาดแน่นอนเนาะเฮากาบ่ต่ตางจากการเดา,เาทุกคนเนาะสำหรับผู้ใดที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้ศึกษาในโลกความคิดเกินเงินสิหากเห็นคลิปนี้อยู่หนอะแล้วอยากจะเรียนหู้ นนำพร้อมที่จะสอนพร้อมที่จะแบ่งปันในการลงทุนคริปโตเคอเรนซีให้ฟรีๆเลยเนาะคอมเมนต์กองแคปนี้เนาะขออ่าขอให้เป็นกําลังใจเนาะให้ทุกคนกดไลค์กดติดตามเนาะสององน,น์ดีน้ำดีคีนำดน้วนหนึ่งเนาะแล้วก,ก,ก,การกดแชร์คลิปน,นี้เอาให้หมู่คู่คนอื่นเนาะใได้รูปลงที่มุมตนเองอย่างต่างๆได้เฮียนหูหำเฮียนน้ำกลับนำบริได้ห่วงเนาะคลิปของนำเนาะคลิปเหล่านี้เนาะเอามาให้เพื่อเป็นแนวทางการศึกษาความมู่ให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่หรือว่าหลายๆคน ได้เอาไปพัฒนาตเอิงได้เรียนรนููตเอ่งเนาะสำหรับวันนี้เนาะงบของนำเนาะมาอยู่มีอยู่หนึ่งร้อยบาทเนาะร้อยเก้าสิบหกจุดสองหกเนาะก็มาได้สองพันสามร้อยสี่สิบหกก็กระทำว่าการเฉดมันยากเนาะนะมันยากเนาะแต่ว่ามันกับบะไรอวัยวนะยแข็อยากว่าเนาะการเฉดมันเป็นเรียงที่อ่านะมันมาจากหลายปัจจัยนะทุกคนเนาะความหูประสบการณ์แนวทางเครื่องมือที่ใช้เนาะแล้วการ แน่นอนเนาะถ้าเทรดบิตคยยอยเขาโบวินเขาแบบไปเทรดกราฟอืนน่นเนาะอีิตาลียมยังไปเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอีิตาลียมเนาะเป็นเป็นกราฟที่ว่าตลาดงามเนาะนำมองว่าสามารถทำกำไรได้ดีหลายกว่านะเพราะว่าอันนี้กัน้ำกับลองสุม่มเทรดหาเงินหาค้ำมันมือสามสี่มือเนาะสองสามมือตั้งแต่ระบบมันเปิดกราฟในส่วนของอีิตาลียมมาก็รู้สึกว่าทำกำไรได้หลายกว่าบิตคอยเนาะบิตคอยมันขัดขังกว่าปวดเนาะขั้นเป็นเทรนกับถั่วโอเคละเนาะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ว่ากันไปสำนีเนาะทุกคนเนาะ